เมื่อวานผมมีการกล่าวถึงกรณีคนกลางเรียกสินบนตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามทีนี้คนที่ให้สินบนล่ะจะมีความผิดอาญาอะไรยังไงก็น่าสนใจฟังนะสวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาคสองความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับการปกครองกรณีความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โดยสังเขปครับขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่า ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อจูงใจ ให้กระทำการไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับขอยกเป็นหลักที่สองครับวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาครับแต่ขออนุญาตเกริ่นนิดหนึ่งนะครับในเกี่ยวกับสินบนนะครับถ้าเป็นคนกลางเรียกรับก็จะผิดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามดังกล่าวในคลิปที่ผ่านมาที่ผมกล่าวว่านะครับ แต่ถ้าเขาเป็นทั้งคนกลางและเป็นคนให้สินบนเองเขาก็จะผิดสองฐานคือผิดทั้งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดังหลักที่หนึ่งที่ผมพูดนะครับผมแต่ถ้ามีคนอื่นเป็นคนให้นะครับคนให้ก็จะผิดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับส่วนเจ้าพนักงานถ้ารับสินบนก็จะผิดโดยหลักจะผิดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอันนี้คือบททั่วไปครับผมนี้หลักที่สองครับที่ศาลท่านวางหลักนะครับ เอาไว้ว่า เจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องกับสินบนตามมาตราหนึ่งร้อย สี่สิบสี่นี้ครับ เขาต้องมีอำนาจหน้าที่ เกี่ยวกับการที่จะ ให้สินบนเนี่ยครับผมคือคนที่ให้อะครับเขาก็อยากจะจูงใจเจ้าพนักงานที่จะกระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับเจ้าพนักงานเขาต้องมีหน้าที่ตรงนั้นนะครับมันก็จะมี case study ครับก็คือศาลท่านก็วางหลักเอาไว้นะครับว่าเจ้าพนักงานตำรวจนะครับโดยอำนาจหน้าที่ทั่วไปก็จะมีปรากฏตามในของประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญามาตราสิบเจ็ดนะครับก็จะมีบอกชัดเจนว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาได้ครับผมหลักเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้สืบสวนคดีอาญาคือก็มีอำนาจจับกุมผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีอาญาได้ครับก็มีการภาษาชาวบ้านเราก็คือนะครับก็คือ ยัดเงิน เจ้าพนักงานตำรวจเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะครับ ภาษากฎหมายคือให้สินบน แก่เจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับเมื่อไม่ถูกจับกุมครับผมมันก็จะมีเคสนั่นนู่นนี่นั่นครับเจ้าพนักงานท่านก็ทำงานตามหน้าที่ของท่านนะครับผม คือเจ้าพนักงานตำรวจดังกล่าวก็มีอำนาจสืบสวนและก็มีอำนาจจับกุมได้ให้เงินเพื่อจะยัดดังกล่าวนะครับก็ผิดแล้วนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี้ครับแต่ในกรณีที่เจ้าพนักงานตำรวจท่านเป็นพนักงานสอบสวนภาษากฎหมายคือพนักงานสอบสวนหรือว่าจะเรียกเจ้าพนักงานสอบสวนก็ได้นะครับภาษาพูดคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าร้อยเวรสอบสวนว่างหรือโน่นนี่นั่นแล้วแต่ตามที่เขาพูดกันแต่ภาษากฎหมายคือพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนนะครับถ้าให้สินบนแก่ท่านเพื่อที่ให้ท่านที่จะแบบปฏิบัติที่ไม่ชอบนะครับให้กระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำอันไม่ชอบหน้าที่ของท่านนะครับก็จะผิดบทเฉพาะก็คือมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บัญญัติคล้ายๆกันนี่แหละครับผมเพียงแต่ว่าเจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมครับพนักงานการยุติธรรมครับผมก็จะมีตั้งแต่ท่านตุลาการท่านอัยการและก็ท่านพนักงานสอบสวนนะครับบัญญัติคล้ายกันแล้วก็โทษมากขึ้นนะครับผมอันนี้โทษไม่เกินเจ็ดปีมาตราหนึ่งร้อย มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับและมีคำว่าและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทโทษหนักขึ้นคือคือถ้าเป็นพนักงานสอบสวนไปยัดเงินท่านนะครับเพื่อให้ สินบนดังกล่าวก็จะผิดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบทเฉพาะนะครับแต่ศาลบอกว่าต้องเป็นพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบในคดีนั้นๆนะครับผมมันมีเรื่องบอกว่าเคสบอกว่าที่ที่ไม่ผิด คือไม่ผิดก็คือถ้าไปให้สินบนนะครับ ที่ให้ท่านใช้ดุลพินิจตามอำนาจหน้าที่ของท่านแบบปกติ ไม่ใช่แบบให้ท่านแบบทำหน้าที่แบบว่าแบบไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรเงี้ยครับก็มีเคส ให้เงินแก่เจ้างานตำรวจนะครับให้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามอำนาจให้แบบให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับศาลบอกว่าไม่ผิด หรือว่าในกรณีที่นะครับติดสินบนเพื่อให้เจ้าพนักงานไปเบิกความเท็จอันนี้ศาลบอกว่าไม่ผิดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถ้าเป็นคนกลางก็ไม่ผิดมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับแต่อาจจะผิดอย่างอื่นก็ว่ากันนะครับอันนี้ไม่ใช่รู้แล้วเป็นเรื่องบาลีนะครับคืออาจจะผิดอย่างอื่นก็ได้นะครับสวัสดีครับผม